สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตั๊กบงกชเข้าสวนทำไร่หาเงินได้มากกว่าสามีขึ้นแท่นเป็นคุณนายหมื่นล้านเป็นที่เรียบร้อยสำหรับนักแสดงสาวสุดสวยอย่างตั๊ก บงกชที่เจ้าตัวนั้นได้เข้าพิธีวิวาห์กับเจ้าสัวบุญชัยมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศแต่แม้ว่าจะครองรักกันนานนับ10 ปีแต่ก็ไม่วายจะถูกตีตราเกี่ยวกับชีวิตรักอยู่เรื่อยๆที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะถูกดราม่าเสมอว่าคบสามีเพราะเงินเท่านั้นแต่ว่าตั๊ก บงกชก็ไม่นิ่งดูดายเพราะเธอยืนยันว่าหาเงินได้มากกว่าสามีนอกจากจะเดินหน้าลุยทำสวนแล้วต่อไปก็จะปลูกโกโก้ขายและทำโกโก้ขายและยังบอกอีกว่าตนไม่ได้มีเงินเป็นหมื่นล้านแต่ก็มีทรัพย์สินและมูลค่าธุรกิจต่างๆที่ถึงหมื่นล้านในการทำธุรกิจก็มีค่าใช้จ่ายสูงอย่างโครงการสำนึกรักบ้านเกิดก็หมดไปกว่า200กว่าล้านจ่ายค่าพิพิธภัณฑ์ปีละ37ล้านในเรื่องการใช้จ่ายส่วนตัวและคุณตั๊กเองก็ไม่ได้เป็นคนติดหรูอะไรนานๆที่จะออกไปทานข้าวนอกบ้านสักครั้งเพราะปกติไม่ค่อยไปเพราะตั๊กชอบทานน้ำพริกกับผักที่บ้านมากกว่าส่วนเงินที่ได้มาจากสามีนั้นก็ได้ตอนแต่งงานเพียงครั้งเดียวหลังจากนั้นตนก็ไม่เคยขอเงินคุณบุญชัยเลยทำงานหาเงินใช้เองอย่ามาตราหน้าว่าอยู่กับสามีเพราะเงินเท่านั้นเพราะว่าเราใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วตอนนี้ก็มีลูกด้วยกันโตแล้วมีความรับผิดชอบร่วมกันและไม่เคยไปเบียดเบียนเงินของสามีให้คิดถึงความรู้สึกของคนเป็นแม่ถ้าเกิดว่าน้องๆรู้ว่ามีคนกล่าวหาแม่แบบนี้จะรู้สึกอย่างไรนอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังได้อัปเดตโพสต์โมเมนต์ของครอบครัวหากใครที่ติดตามสาวตั๊กอยู่นั้นจะทราบดีว่าเธอมักจะใช้ชีวิตสไตล์บ้านๆถึงแม้ว่าจะเป็นคุณนายหมื่นล้านก็ตามแต่การรับบทบาทเป็นชาวสวนก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวไม่เคยนิ่งเฉยเดินหน้าลุยงานสวนเต็มที่ใส่หมวกเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวจูงมือน้องลุยเดินงานสวนไปพร้อมกับคุณแม่เพื่อปลูกโกโก้เลี้ยงสัตว์ที่สวนเบญจรงคกุลซึ่งถือเป็นไร่ของครอบครัวสาวตั๊กและเจ้าสัวที่มีขนาดใหญ่โตเอามากๆแถมเจ้าตัวยังได้เนรมิตไร่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางการสร้างรายได้และถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพของสาวตั๊กไปโดยปริยายขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ